สวัสดีค่ะ ป้าชื่อแหม่มนะคะ ตอนนี้ป้าอายุห้าสิบหกปีแล้ว เป็นแม่ค้าขายข้าวแกงนะคะ ขายมาสิบกว่าปีแล้ว และป้า ก็ทนทรมานกับการปวดตามข้อเข่าข้อมือเนี่ย เกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องทำอาหารยืนนานๆ แล้วมันก็สะสมไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเราเดินไม่ได้ ป้าก็เลย ไปฉีดหัวเข่า เพื่อเสริมน้ำหล่อเลี้ยงในข้อ แต่มันก็ดีขึ้นแค่แป๊บเดียว แล้วมันก็กลับเป็นมาอีก ปวดเหมือนเดิมมาอีก จนเมื่อเดือนที่แล้ว ป้าทนไม่ไหวแล้ว ปวดมากเกิน สุดจะทน ก็เลยไปหาหมอ เขาก็เลยแนะนำว่าให้ป้าน่ะต้องผ่าตัด แต่ป้ากลัว ป้าก็ปฏิเสธไปว่าป้าไม่ผ่า พอเราปวดนานๆเข้าสะสมเข้า จนวันหนึ่ง เราทนไม่ไหว ก็เลยต้องไปหาคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับพวกโรคกระดูกแล้วก็ข้อ เขาก็แนะนำตัวนี้มาค่ะ เม็ดฟู่ Boca เขาแนะนำตัวนี้มาค่ะ เม็ดฟู่ Boca เขาบอกว่าให้เราอะทานวันละสองเม็ดหลังอาหารมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็น ป้าก็ทำตาม คำแนะนำที่เขาบอกมา ไม่น่าเชื่อว่า ระยะเวลาแค่สามเดือนที่ป้าทานมา อาการของป้าเนี่ยมันดีขึ้นมากค่ะ จากอาการที่ป้าเคยปวดข้อปวดเข่าชาตามมือตามเท้าเนี่ย มันหายเลยจริงๆนี่ป้าบอกเลยว่ามันหายจริงๆมันมันแทบไม่น่าเชื่อ เมื่อก่อนเนี่ยเดินกวาดอะไรทิ้งเก็บกวาดบ้านเดินขึ้นกระไดหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องร้องโอดร้องโอยตอนนี้บอกตรงค่ะสบายมากเดินไปตลาดเนี่ยเดินได้ผอเลยนะ จะทำงานบ้านรดน้ำต้นไม้ปลูกผักสวนครัวอะไรต่างๆทำได้หมด ขอบคุณเมฟูบัวคา และก็ขอบคุณคุณหมอที่แนะนำมาให้ป้านะคะทำให้สุขภาพของป้าน่ะแข็งแรงแล้วก็ผิวพรรณของป้าก็เปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวล และราคา ป้าถือว่าไม่แพงนะคะถ้าเทียบกับสุขภาพของเรา ที่แข็งแรง และเขาก็ยังแนะนำว่าให้เราต้องทานอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะได้เห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนขึ้น บอกเลยนะคะ ลองทานดูค่ะ คนที่ปวดที่เป็นเหมือนป้า ขอบคุณอีกครั้งค่ะที่ทำให้ป้าแข็งแรงและก็สดชื่น เม็ดฟู่ Boca เม็ดฟู่ Boca